ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่รายการบ้านหมอนะครับ รายการสุขภาพที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงนะครับ วันนี้คุณอยู่ในซีรีส์ของโคโรนาไวรัสครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านหมอนะครับ รายการสุขภาพที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายเราเดินทางกันมาค่อนข้างยาวนาน ผมว่ารวมระยะเวลาที่เราเดินทางมานี้ก็หลายนาทีแล้วเนาะแต่ละวิดีโอก็ สิบ นาทีบ้าง ยี่สิบ นาทีบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ก็คือเรื่องราวของวิธีการที่จะทำให้เรารอดจากเชื้อไวรัสนี้นะครับ ทีนี้ในตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือพูดถึงเรื่องยาที่ใช้ในการรักษาในปัจจุบันว่ามีอะไรบ้าง แต่ห้ามไปซื้อกินเอง ห้ามไปหากินเองนะครับ เพราะค่อนข้างอันตรายนะครับ อย่างที่สองที่ผมต้องพูดถึงขอเอาไว้ปิดท้ายคือเรื่องที่สำคัญมากก็คือ วิธีการทำให้เรารอดจากโรคนี้นะครับ พร้อมสถิติการป้องกันโรคนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากคือช่วงสุดท้ายเดี๋ยวรอฟังช่วงสุดท้ายด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปเรียนรู้เรื่องแรกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ เรื่องของการรักษานะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าจริงๆ แล้วโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ของโลกนะครับ ทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มียาที่สามารถใช้รักษาได้หลายตัว แต่ผลการรักษาเรายังต้องตามดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้ผลดีมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ถ้าคุณจำได้ในตอนที่สองเนี่ย เมื่อไวรัสเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันจะผ่านประตูประตูหนึ่งชื่อว่า Angio Converting Enzyme Receptor ทู นะครับ เข้าประตูมาเข้ามาสู่ในเซลล์เขาทำอยู่สองกลไกก็คือกลไกแรกคือ สร้าง อวัยวะของตัวเอง ผ่านทางเอนไซม์ต่างๆนะครับ เช่น protease นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ไวรัสทำก็คือ copy อาร์ เอ็น เอ หรือชุดคำสั่งของตัวเองเนี่ยผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ dependent อาร์ เอ็น เอ polymerase นะครับ เมื่อสองอันนี้ประกอบกันสุดท้ายเราก็จะได้ไวรัสตัวใหม่นะครับ ทีนี้ถามว่ายาในปัจจุบันเนี่ยสามารถรักษาตรงไหนได้นะครับ ยาตัวแรกเลยที่เราจะพูดถึงก็คือ จริงๆเป็นข่าวใหญ่โตในต่างประเทศนะครับ เพราะว่า เอ่อผมไม่พูดถึงการเมืองก็ได้ <laughs> คลอโรควิน เดิมแล้วทางการแพทย์เราเองใช้รักษามาลาเรียนะครับ คลอโรควินเนี่ยมีหน้าที่ในการยับยั้งไม่ให้ไวรัสเข้ามาสู่ในเซลล์นะครับ พอไวรัสไม่เข้าเซลล์เนี่ยกลไกต่างๆก็เกิดน้อยลงนะครับ ทีนี้ มียากลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น protease inhibitor มายับยั้งการทำงานของเชื้อไวรัสพวกนี้ protease เนี่ยจริงๆทำหน้าที่ในการตัดโปรตีน เพื่อให้เป็นส่วนประกอบของ เชื้อไวรัสนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายับยั้งการทำงานของตัวนี้ได้ก็ ส่วนประกอบของไวรัสก็ จะถูกสร้างลดลงนะครับยาที่อยู่ในกลุ่มนี้เช่นดารุนาเวียแล้วก็ไรโทนาเวียที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นกลไกของเชื้อไวรัสนั่นคือ การ ก๊อปปี้ตัวเองให้เกิดจำนวนเยอะๆผ่าน เอนไซม์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ dependent อาร์ เอ็น เอ polymerase ปัจจุบันเรามียาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเฟรวิพิราเวียซึ่งเป็นยาหลักที่ใช้ในการรักษาโคโรนาในปัจจุบันนะครับคุณจะเห็นว่าเราพยายามบล็อกทุกกลไกที่เกิดขึ้น ที่เป็นกลไกของโคโรนาไวรัสเมื่อเข้าสู่ร่างกายด้วยยาต่างๆที่เรามีนะครับแต่จริงๆการรักษาเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยมันแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่า specific treatment specific treatment นี่คือการรักษาที่ต้นตอหรือสาเหตุของตัวโรคเช่นถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องจัดการเรื่องของเชื้อไวรัส แต่ไวรัสเข้ามาแล้วมันทำให้เกิดผลข้างเคียงผลต่างๆมากมาย สิ่งที่ตามมาก็คือการรักษาแบบ supportive treatment supportive treatment เนี่ยถามว่าคืออะไรคือการรักษาอาการผลข้างเคียงต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเชื้อไวรัสเข้ามาในเซลล์ถ้าพอจำได้ในตอนก่อนเราจะบอกว่าอะไรบ้างมีไข้มีไอได้เสมหะหายใจเหนื่อย ความดันตกได้ไตวายได้โอ้เยอะแยะมากมายส่วนนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่อง supportive treatment เพราะมันละเอียดและมันเยอะมากทีนี้คนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับให้เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ไปเนาะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับยาที่มีในการรักษาในปัจจุบันถ้าสมมติว่ามีการอัปเดตเดี๋ยวผมจะโพสต์ใน Facebook ไม่งั้นก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ไอ doctor house ดอท คอม นะครับก็เรื่องถัดไปเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมก็เลยอยากเอาไว้ปิดท้ายหนทางรอดของพวกเราจะทำยังไงเราถึงจะรอดเดี๋ยวไปดูร่วมกันครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับเรื่องราวของการป้องกันและหนทางรอดของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวอย่างอื่นที่ต้องรู้กันเลยก็คือเรื่องราวของวิธีการแพร่เชื้อของโคโรนาไวรัสนะครับว่าสามารถแพร่เชื้อไปได้เยอะขนาดไหนในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับปัจจุบันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาเคสที่ติดเชื้อรวมทั้งหมดประมาณ แปดร้อย กว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาคำนวณให้ดูว่าถ้าเรายังปล่อยแบบปัจจุบันถ้าไม่มีการร่วมมือกันแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงจากการคำนวณนะครับก็สิ่งที่คุณควรรู้ก็คือหนึ่งก็คือ คนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อไปแก่ผู้อื่นโดยเฉลี่ยประมาณ สองจุดห้า คนนะครับ สองจุดห้า คนคำนวณมาจากไหนคำนวณมาจากที่ว่าบางคนเนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นสิบคนยี่สิบคนแต่บางคนเนี่ยไม่แพร่เชื้อให้ใครเลยแต่พอเราเฉลี่ยออกมาแล้วจากตัวเลขทางการแพทย์แล้วเนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้า คนต่อคนไข้หนึ่งคนนะครับอ่ะผมเขียนเลข สองจุดห้า ไว้ก่อนนะครับ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือเขาเรียกว่าค่า Series Interval นะครับ ค่า Series Interval ของโคโรนาไวรัสเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ผมถามว่าค่า Series Interval คืออะไร ปกติสมมติว่ามีคนตั้งต้นคนหนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะมีผู้ป่วยซีรีส์ถัดไปที่แสดงอาการเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาคั่นระหว่างกลางนะครับ ก็เหมือนเป็นการส่งผ่านจากรุ่นหนึ่ง สู่อาการของรุ่นที่สอง ส่งผ่านสู่รุ่นที่สามต่อ ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยมีระยะเวลาโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตใช้ตัวเลข มาคำนวณก็คือเอาสักเลขห้าแล้วกันเนาะ จะได้คำนวณง่ายนะครับ โอเค ทีนี้การที่คำนวณเนี่ยผมจะใช้ตัวเลขสองตัวเลขนี้มาคำนวณ นะครับ วิธีการคำนวณเป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ย มีผู้ป่วย แปดร้อย คนนะครับ แปดร้อย คนในปัจจุบันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ปี หกสาม นะครับ อีก ห้า วันถัดมาเนี่ย เกิดคนป่วยอีกหนึ่งซีรีส์ถัดมาก็คือซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์ที่สอง ก็คือคูณ สองจุดห้า เข้าไป วันนั้นจะมีคนป่วยเพิ่มเป็น สองพัน คนครับ อันนี้คือคนใหม่นะครับ คนใหม่ที่เริ่มป่วยนะครับ คนเก่าก็ยังไม่หายนะครับ เพราะเพิ่ง ห้า วันนะครับ สิบ วันถัดไปจากวันนี้ มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สองพัน คูณ สองจุดห้า ก็คือ ห้าพัน คน สิบห้า วันถัดไป ห้าพัน คูณ สองจุดห้า ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย อ่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนนะครับ เป็นเคสใหม่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ วันถัดไปเนี่ย คูณ สองจุดห้า อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คูณ สองจุดห้า ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ที่เป็นเคสใหม่ ยี่สิบห้า วันถัดไป ถ้าจากการคำนวณแล้วจากสองตัวเลขที่บอกมาแล้ว ก็ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณ สองจุดห้า ก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ อีกหนึ่งเดือนถัดไป เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนคูณ สองจุดห้า ก็คือ หนึ่งแสน เก้าหมื่น ห้าพันสามร้อยสิบสอง คน ทีนี้ นี่คือจำนวน new case ที่เกิดขึ้นในแต่ละซีรีส์ ซีรีส์นี้ แปดร้อย ซีรีส์นี้เท่าไหร่ครับ สองพัน ซีรีส์นี้ ห้าพัน ซีรีส์ถัดไปเรื่อย ระยะเวลาแต่ละซีรีส์เนี่ยห่างกันประมาณ ห้า วัน ถามว่าอีกหนึ่งเดือนนับจากนี้ ถ้าปล่อยเป็นแบบปกติให้คนเจอกันแบบปกติไม่มีการป้องกันนะครับ ประเทศไทยเราจะมี ผู้ติดเชื้อโดยเฉลี่ยในเดือนนี้ ทั้งหมดก็คือ เอาเลขตัวนี้มาบวกกันครับ สามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน เยอะมาก นี่แต่นี่คือข้อมูลจริงๆที่มันควรจะเกิดขึ้น แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าเราต้องช่วยกันป้องกันนะครับ ปัญหาคืออะไรครับ จำนวนผู้ป่วยเยอะมาก คุณมาดูกราฟนี้ก็ได้ การขึ้นลงของผู้ป่วยจะเป็นประมาณนี้ครับ กราฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นปุ๊บ แล้วก็ลง จะเป็นเหมือนรูประฆังครับ ทีนี้ความสำคัญที่ผมต้องพูดตรงนี้เพราะอะไร คุณมาดูนี่นะ กราฟนี่คือกราฟจำนวนผู้ป่วยนะครับส่วนกราฟนี่คือเวลานะครับ <coughs> กราฟเส้นสีแดงคือ จำนวนที่ โรงพยาบาลสามารถดูแลได้ ถ้าคุณปล่อยแบบปกติมีการเพิ่มแบบคนไข้แบบปกติกราฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีปริมาณคนไข้ปริมาณหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะที่ เกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลทั่วทั้งประเทศไทยที่รองรับได้ แต่คุณอย่าลืมว่าบุคลากรการแพทย์ก็ป่วยได้เพราะฉะนั้นความสามารถที่โรงพยาบาลรับได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงตลอดมันอาจจะค่อยๆลดลงตามเวลาเมื่อหมอเริ่มป่วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ <coughs> สิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราต้องการก็คือพยายามลดอัตราการติดเชื้อให้กราฟมัน อยู่ต่ำกว่า ความสามารถของโรงพยาบาลเสมอ ยืดระยะเวลาออกไปอีก ถ้าช่วยกันให้เป็นแบบนี้ได้ ช่วยให้มีเคสใหม่น้อยลงได้ในแต่ละช่วงเวลาความสามารถของการดูแลของโรงพยาบาลจะสามารถดูแลทุกคนที่ป่วยได้แต่ถ้าคุณไม่ช่วยกันคุณจะเกิดอะไรขึ้น ความสามารถของโรงพยาบาลความสามารถของหมอที่ช่วยดูแลพวกคุณเนี่ย มันจะไม่เพียงพอกับปริมาณเคส ที่เยอะขนาดนี้ อันนี้แค่สามสิบวันนะครับ ถ้าผมบอกว่าแล้วสามสิบห้าวันถัดไปเกิดหนึ่งซีรีส์คุณก็เอาตัวเลขนี้คูณ สองจุดห้า นี่คือการคำนวณโดยเฉลี่ยนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงบอกว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีผู้ป่วยเฉลี่ยในเดือนถัดไปเนี่ย อีกสามสิบวันถัดไป สามแสน กว่าคนซึ่งผมแน่นอนว่าบุคลากรการแพทย์รับไม่ไหวและต้องมีการสูญเสียจำนวนเยอะนะครับ ทีนี้ เรื่องต่อไปที่จะคุยก็คือวิธีการป้องกันแล้วก็ทำให้เกิดกราฟแบบนี้เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถรับได้ทั้งหมดนะครับว่ามีวิธีการไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องสุดท้ายนะครับก็มีข่าวดีมาบอกเดี๋ยวขอนั่งนิดนึงโอเคจำได้ไหมเมื่อวานที่เราบอกว่า มันมีชุดตรวจวิธีการตรวจแบบหนึ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่อนุมัติแต่เมื่อกี้ครับข่าวเมื่อกี้เลยบอกว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อนุมัติชุดตรวจที่เป็น ไอ จี เอ็ม ไอ จี จี สำหรับการตรวจยืนยันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเรียบร้อยแล้วผมค่อนข้างยินดีมากๆเพราะว่าวิธีการนี้มันใช้ได้ทั่วทั่วไปแล้วก็ทำค่อนข้างง่ายกว่า พี ซี อาร์ มากๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งในข่าวร้ายที่เราเจอมาทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องสุดท้ายกันต่อเลยแล้วกันนะครับทีนี้ โคโรนาไวรัสเนี่ยอย่างแรกวิธีการผมพูดถึงวิธีการป้องกันไม่ให้มันเป็นเยอะแบบที่เราพูดเมื่อกี้นะครับทำยังไง สามแสน สี่แสน ห้าแสน คนที่ป่วยเนี่ยถึงจะลดลงนะครับ หนึ่งก็คืออย่าไปเติมเชื้อไฟเพราะฉะนั้นเราห้ามไปเป็นหนึ่งในเชื้อไฟเด็ดขาดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับช่วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ ลดการนำพาเชื้อนะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการล้างมือนะครับอย่าลืมว่าเชื้อพวกนี้สามารถอยู่บนพื้นผิวทั่วไปได้ถึง สามวันนะครับนานมากนะครับ ถ้าเราไปจับเมื่อไหร่ปั๊บมาแตะหน้าตัวเองเมื่อไหร่ปั๊บหรือเอามือที่เราจับเนี่ยไปจับลูกจับหลานจับคนแก่คนที่เรารักก็อาจจะมีการติดเชื้อได้นะครับ อย่างที่สองก็คือ ป้องกันตัวเองนะครับป้องกันตัวเองยังไงบ้างก็ใส่หมวกใส่แว่นใส่แมสในการป้องกันตัวเองนะครับซึ่งแมสก็มีหลายแบบนะครับก็ไปดูเอานะครับถ้าดีที่สุดในการป้องกันเชื้อก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ Surgical Mask ก็ช่วยได้นะครับ ป้องกันตัวเอง อ่าอย่าลืมนะครับว่าจำได้ไหมข้อมูลของไวรัสที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนที่หนึ่งผมบอกว่า มีการวิจัยว่าเชื้อไวรัสนี้สามารถกระจายอยู่ในอากาศได้ถึงสามชั่วโมงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ สภาพความชื้น ลักษณะของลม <coughs> อุณหภูมิณขณะนั้นนะครับทีนี้คำว่าสามชั่วโมงเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าสามชั่วโมงคือระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดที่อยู่ได้แต่จากการวิจัยแล้วประเทศไทยเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงสามชั่วโมงอาจจะอยู่ในหน่วยหลักของนาทีนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอากาศบ้านเราร้อนแล้วก็ความชื้นของอากาศมันแตกต่างจากเมืองหนาวนะครับก็ประมาณนั้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันตัวเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆที่ขอทุกคนขอทุกคนเลยนะครับว่าควรต้องทำคือ อยู่บ้านครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราอยู่บ้านแล้วสามารถช่วยชาติได้นะครับก็พยายามอยู่บ้านให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ หลายคนอาจจะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยังไงอะหมออยู่บ้านมันช่วยได้ยังไงอะก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือคุณไม่ไปเป็นหนึ่งในเชื้อไฟนะครับพอคุณไม่เป็นหนึ่งในเชื้อไฟแล้วเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับทีนี้อาจจะไม่เห็นภาพมากเดี๋ยวผมมีโมเดลของ Washington Post ให้ดูก็คือ อ่าจริงๆสำนักพิมพ์ Washington Post ของอเมริกาเนี่ยเขาง่ายๆคือเขาเหมือนทำโมเดลการแพร่กระจายเชื้อสำหรับคนที่สำหรับชุมชนที่มีคนเดินทางไปมาหาสู่กันปกติแล้วก็มีการกักกันคนแล้วก็ อีกโมเดลก็คือมีคนบางกลุ่มอยู่บ้านการติดเชื้อก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ <coughs> ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันนะครับว่าโมเดลของการติดเชื้อที่เราจำลองขึ้นมาเนี่ยในคนสองร้อยคนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ เริ่มตั้งต้นเนี่ยคน คนที่เป็นคนปกติเนี่ยจะเป็นจุดสีเทาฟ้านะครับ ส่วนคนที่ติดเชื้อจะเป็นคนที่เป็นจุดสีส้มนะครับ แล้วก็คนที่หายจากโรค หายป่วยจากโรคจะเป็นจุดสีชมพูนะครับ ทีนี้เรามาดูโมเดลแรกกันก่อน ถ้าเราปล่อยให้เกิดการไปมาหาสู่การเดินทางการพบปะอย่างปกติของผู้คนจำนวน สองร้อย คน โดยที่มีการตั้งต้นการติดเชื้อแค่เพียงหนึ่งคน คุณมาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไปดูกันเลย ตอนแรกการเพิ่มขึ้นของเชื้อโรคคนที่ติดเชื้อก็ไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เห็นตอนนี้ไหมครับ ตอนนี้เยอะขึ้นมากเลยครับ โอ้โห เป็นสีส้มเกือบทั้งหมดทั้งสองร้อยคน เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้การเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็รวดเร็ว แน่นอนว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่สามารถดูแลได้ทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ต้องมีการสูญเสียจำนวนเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดมีการกักกันบางส่วนที่สงสัยว่าติดเชื้อหรือติดเชื้อแล้วเนี่ยมันจะช่วยชะลอการติดเชื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับจำนวนสองร้อยเหมือนเดิมเลย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คือโดนกักกันไว้ แล้วก็ค่อยมาเปิดให้พบกับสังคมทีหลังนะครับ พอเปิดมาพบอาจจะมีบางคนที่ติดเชื้อออกมาแพร่เชื้อบ้าง อัตราการติดเชื้อในระยะเวลา น้อยกว่าแบบแรกครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้โรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อัตราการตายเนี่ยมันจะไม่เยอะมาก เพราะเรามีกำลังในการดูแล สิ่งที่เราพยายามทำคือสิ่งถัดไปครับ คุณลองมาดูว่าถ้าสมมติว่า เราบอกว่า อยู่บ้านแล้วช่วยชาติได้เนี่ยมันช่วยได้ยังไง คุณมาดูนะ บางกลุ่มบางคน ที่ไม่เดินทางอยู่นิ่งๆกับที่ แม้ จะมีผู้ติดเชื้อเริ่มต้นแบบหนึ่งเหมือนกัน คุณมาดูนะครับหนึ่งคนเหมือนกันที่ตั้งต้นนะครับ แต่ส่วนมากอยู่ที่บ้าน คุณเห็นไหมครับ อัตราการติดเชื้อเนี่ยจะเป็นวงค่อนข้างแคบ นะครับ ผ่านระยะเวลานานมาแล้ว การติดเชื้อก็ยังไม่แพร่กระจายไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าเราต้องการรอเวลาที่จะสามารถผลิตวัคซีนได้นะครับ ซึ่งวัคซีนก็จะเสร็จประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะได้ใช้นะครับ และมาถึงที่สุดท้ายสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และขอร้องจริงๆสำหรับทุกคนนะครับ คือพยายามอยู่บ้านอยู่กับที่ให้ได้มากที่สุด คุณจะเห็นโมเดลที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ ส่วนมากอยู่ที่บ้าน ไม่ไปพบเจอผู้คน เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่เชื้อเนี่ยต่ำมาก บุคลากรทางการแพทย์สามารถดูแลทุกคนที่ป่วยได้อย่างเต็มที่ คุณเห็นไหมครับ พอผ่านเวลาช่วงเวลาไป เราอยากได้โมเดลแบบนี้ เพื่อที่จะลดการสูญเสีย แล้วก็ดึงเวลาเพื่อรอวัคซีนที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คุณอยู่บ้านเฉยๆก็สามารถช่วยชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่า หมอ แล้วโรคนี้เมื่อไหร่มันจะจบ ผมบอกงี้แล้วกันครับการที่โรคนี้จะจบได้เนี่ยมีอยู่สองทาง แต่เป้าหมายเหมือนกันนะครับ เป้าหมายในการที่โรคนี้จะจบลงก็คือ <coughs> ส่วนใหญ่ของคนในสังคมต้องมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อนี้ มันเป็นได้สองแบบ อย่างแรกคือคุณ ทุกคนหรือส่วนใหญ่ของประเทศติดเชื้อให้หมด แล้ว มีภูมิคุ้มกัน แต่วิธีนี้จะเกิดการสูญเสียเยอะมากเพราะจำนวนผู้ป่วยต้องเยอะมากนะครับอย่างที่สองทางที่สองที่ผมอยากจะให้เป็นก็คือ เราต้องยื้อระยะเวลาแบบนี้เพื่อรอวัคซีน เมื่อเรามีวัคซีนการฉีดวัคซีนไม่ทำให้เราป่วย ไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียเพราะฉะนั้นทางที่สองเป็นทางที่ดีกว่าแต่ทางที่สองเนี่ยมันใช้ระยะเวลาที่เราต้องรอคอย เขาบอกว่าประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือประมาณปีหน้าวัคซีนถึงจะมาเพราะฉะนั้นผมขอวิงวอนให้ทุกคนช่วยกันนะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของ ใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนทั้งสังคมเพราะเราอยู่ร่วมกันประเทศเราก็ปิด ทุกอย่างก็ปิดลงเพื่อให้เราช่วยกันนะครับก็จริงๆมันเป็นสงครามที่ค่อนข้างยาวนานแต่ผมขอวิงวอนนั่นแหละแบบที่ว่าให้ทุกคนช่วยกันป้องกัน ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้ออย่าไปเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อไฟนะครับแล้วก็ และแล้วก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ Coronavirus The Series นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้โหมันยาวมากมายเลยตั้งสี่ตอนตอนละสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ แต่ผมจะบอกว่า เนื้อหาจบลงแล้ว แต่สงครามกับไวรัสในประเทศไทยเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ เรายังต้องสู้กันอีกยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสุดในเวลานี้ก็คือการปูพื้นฐานทั้งหมดในเรื่องราวของโคโรนาไวรัสให้พวกคุณเข้าใจนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู้กันอีกยาว เพราะช่วงที่เราสู้กันเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้อยากฟังเนื้อหาอะไรมากมาย ก็เลยพยายามทำตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่า ผมเข้าใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีข้อจำกัดทางการเงิน มีข้อจำกัดทางการใช้ชีวิตหรือสังคมที่ไม่เหมือนกัน ต้นทุนการกักตัวหรือต้นทุนการ ทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันใช้เงินอะไรมากมายที่ไม่เหมือนกัน เพราะเราเองไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องเฝ้าถามตัวเองก็คือในบริบทที่คุณมีในทรัพยากรที่คุณมี คุณสามารถทำอะไรได้บ้างที่จะเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณทำถูกหรือผิด แต่ให้คุณคิดเองว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ทีนี้ อนาคตเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพภาพหนึ่งที่ ผมเองมีจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่ง พวกเราทุกคนมีจิ๊กซอว์คนละชิ้นเหมือนภาพแปะนะครับ มันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะส่งต่อจิ๊กซอว์ที่สวยงามหรือไม่สวยงามในการต่อภาพอนาคตให้ลูกหลานของคุณให้สังคมของคุณให้ประเทศชาติของคุณให้พ่อให้แม่ของคุณนะครับให้คุณคิดเอาแล้วก็พยายามช่วยกันเท่าที่ช่วยได้นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้และผมต้องขอขอบคุณทีมงานบ้านหมอที่ support ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่าพี่น้องชาวไทยคงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยความแข็งแรงนะครับวันนี้ก็ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะกลับไปดูวิดีโอทั้งหมดแล้วก็ทำความเข้าใจเพราะเราต้องสู้อีกนานขอให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปด้วยความปลอดภัยสวัสดีครับ